เปิดตำราโบราณทิศดีทิศให้โชคประจำวันในปีนี้ ในแต่ละวันนั้นมีทิศดีทิศมงคลประจำวันที่ทำให้เกิดสิ่งดีในแต่ละวันได้ วันนี้นะครับผมขอชวนเพื่อนๆมาเช็คทิศดีทิศมงคลในปีนี้กันนะว่าวันไหนทิศไหนดีทิศไหนร้าย วันนี้นะครับหันหน้าไปทิศไหนถึงจะโชคดีในการทำสิ่งต่างๆ ตามตำราโบราณที่ได้กล่าวเอาไว้ ทิศดีทิศให้โชควันอาทิตย์ ทิศใต้เป็นทิศดี ส่วนทิศเหนือนะครับเป็นทิศร้าย ทิศดีทิศให้โชควันจันทร์หันหน้าไปทิศตะวันออกเป็นทิศดี ทิศตะวันตกเฉียงใต้เป็นทิศร้าย ทิศดีทิศให้โชควันอังคารหันหน้าไปทิศตะวันออกเป็นทิศที่ดี ทิศตะวันออกเฉียงเหนือเป็นทิศร้าย ทิศดีทิศให้โชควันพุธหันหน้าไปทิศตะวันตกเฉียงใต้เป็นทิศดี ทิศตะวันออกเป็นทิศร้าย ทิศดีทิศให้โชควันพฤหัสบดี หันหน้าทิศไปทิศตะวันออกเฉียงเหนือเป็นทิศที่ดี ทิศตะวันออกเฉียงใต้เป็นทิศร้าย ทิศดีทิศให้โชควันศุกร์หันหน้าไปทิศตะวันออกเฉียงใต้เป็นทิศดี ทิศเหนือเป็นทิศร้าย ทิศดีทิศให้โชควันเสาร์หันหน้าไปทิศเหนือเป็นทิศดี ทิศตะวันตกเป็นทิศร้าย หากไม่ทราบนะครับว่าทิศที่ท่านเดินไปนั้นเป็นทิศทางไหนนะครับ ในแต่ละวันตามโบราณท่านให้กำหนดลมหายใจเข้าออก 3 ครั้ง และก้าวเท้า 3 ก้าวไปตามทิศดี ทิศให้โชค แล้วค่อยเดินออกจากบ้านก็จะเป็นมงคลแก่ตัวเองเอาละครับคำถามวันนี้นะครับ ผมถามว่าทิศดีทิศให้โชคนะครับ ทิศดีของวันเสาร์คือทิศอะไรนะครับเอาละครับสุดท้ายนี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันด้วยนะครับกระดิ่งแจ้งเตือนจะไม่พลาดคอนเทนต์หรือว่าข่าวสารอะไรใหม่ๆนะครับแล้วเจอกันครับผม